สวัสดีครับเราแฟนๆวันพีชทุกๆท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับซึ่งเราไม่ได้ทำ spoil สองช่วงแรกไปนะครับตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครฟังจากเสียงก็จะรู้ใช่ไหมว่าผมเนี่ยยังคงไม่สบายนะครับก็เลยรวบมาทำในคลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำไม่ไหวนั่นเองนะครับก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงที่มันอาจจะดูแปลกๆไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคำไหนไม่ชัดเนี่ยขออภัยด้วยจริงๆนะครับถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่านะซึ่งตอนนี้คือต้องบอกว่าขาลงมากนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาวันพีซเนาะจีบหญิงก็รั่วนะครับผมผมนี่คือเศร้าหมองไปทั้งหัวใจเลยนะครับอันนี้ถ้าใครมีความรู้สึกแบบเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้ก็เม้นบอกกันได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนว่าแอตลาสนะครับแล้วก็หน้าปกเนี่ยคือจะเป็นทางด้านตัวของไดเมียวนะครับแห่งแคว้นคิบิช่วยเหลือทางด้านตัวของยามาโตะนะครับที่โดนเด็กเกเรปาหินใส่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับซึ่งไดเมียวเนี่ยก็คือเดนจิโร่นั่นเองนะครับก็ลงโทษเด็กๆโดยการจับเด็กเนี่ยใส่ตะข่ายนะครับแล้วก็แบกมาข้างหลังเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการลงโทษที่น่ารักดีซึ่งเปิดมาในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าฉากเนี่ยจะเริ่มต้นที่พังฮาศาสตร์นั่นเองนะครับผมเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าสภาพของพังฮาศาสตร์ณเวลานั้นเนี่ยยังคงสวยงามนะครับต้นมงต้นไม้เนี่ยคือเต็มเกาะไปหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้นะครับตัวของอาจารย์โคเวอร์นะครับผมหรือว่าคนที่เคยอยู่ที่โอฮาร่าเนี่ยเขาได้บอกว่าได้โปรดเถอะเวกพังมาช่วยฉันค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่ากันในโลกนี้เนี่ยมันยังมีความมืดมนลึกลับที่ถูกละเลยอยู่นะถ้าฉันค้นคว้าต่อฉันจะต้องมีความรู้จากสาขาการศึกษาอื่นๆอีกนะครับผมซึ่งเวกพังเนี่ยเขาก็เลยตอบกลับไปว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละฉันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลโลกแล้วนะฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลใดๆกับตัวของนายได้หรอกนะโคเวอร์และกี่ครั้งแล้วล่ะที่นายเนี่ยถูกจับได้นายเนี่ยกำลังถูกตรวจสอบอย่างสมบูรณ์แบบอยู่นะนายรู้ใช่ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้นายมีชีวิตอยู่ได้จนถึงณเวลานี้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยรอให้นายเนี่ยประมาทยังไงล่ะและเพื่อรอให้นายนั้นเนี่ยกลับไปสู่รังของนายและคิดจะรวบนายกับผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆของนายด้วยกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะนายเนี่ยไม่สามารถวัดความดีและความชั่วในอดีตได้หรอกซึ่งตัวของอาจารย์โคเวอร์เองเนี่ยพอได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับเรื่องราวของเขาเมื่ออดีตนะครับเขาเลยบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยเห็นชายคนหนึ่งที่มีชื่อดีเนี่ยถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะเขาคือคนที่เติบโตมากับฉันตั้งแต่เกิดเลยเขาเป็นพี่ชายของฉันเองชื่อของฉันเนี่ยจริงๆแล้วชื่อว่าคลาวดีโคเวอร์นั่นเองนะครับแต่จริงๆนามสกุลของอาจารย์โคเวอร์เนี่ยมันยังแปลได้อีกหลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันหลังจากนี้เนาะขอตัด skip ตอนแรกไปก่อนก็แล้วกันซึ่งหลังจากนี้นะครับมันก็จะเป็น flashback นะครับผมของทางด้านอาจารย์โคเวอร์นะครับที่เขาเนี่ยกับพี่ของเขาเนี่ยถูกฆ่านะครับหรือว่าถูกทำร้ายนะครับตัวของอาจารย์แกเองเนี่ยบอกว่า เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองนะครับซึ่งโคเวอร์ในเวลานั้นเองเนี่ยโกหกไปนะครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดในโลกนี้มันยุติธรรมไหมที่จะถูกฆ่าเมื่อคุณเนี่ยแบกชื่อเฉพาะมาตั้งแต่เกิดฉันว่ามันไม่ยุติธรรมนะมีประวัติศาสตร์ที่ถูกลบอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีใครรู้อยู่ซึ่งเวก้าพังเนี่ยเขาเลยบอกกลับมาว่าฉันเนี่ยจะไม่ร่วมมือกับนายหรอกนะโคเวอร์และฉันเนี่ยจะลืมการพูดคุยนี้ไปซะตอนนี้เลยก็ยังได้ซึ่งตัวของอาจารย์โคเวอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าเวก้าพังฉันจะแก้ไขปัญหานี้อย่างแน่นอนฉันได้ยินเสียงจากอดีตด้วยแหละอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มสู่เนื้อหาต่อไปนะครับผมขอตัดสคริปต์ช่วงแรกไว้เท่านี้ก่อนนะเราจะมาขออธิบายเกี่ยวกับนามสกุลหรือว่าชื่อของอาจารย์โคเวอร์นะครับโดยที่คนปล่อยตัวเต็มนี้ออกมาเนี่ยเขาได้มีการทำเป็นบันทึกเกี่ยวกับชื่อเต็มของอาจารย์โคเวอร์เลยนะครับคือเขาได้บอกว่าชื่อของอาจารย์แกเนี่ยเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ดี เก้าสิบ นั่นเองนะครับผมเมื่อเขียนด้วยตัวอักษรโรมันจินะครับก็คือคุรัวดีคุโรบานั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอักษรที่เป็นโรมันจินะครับและเมื่อคุณเนี่ยค้นหาคำว่า เจ็ดสิบห้า นะครับผมใน Google ใช่ไหมผลลัพธ์สามผลลัพธ์แรกเลยนะครับก็จะมีคลาวแหละนะครับผมที่เขาพูดเป็นชื่อของอาจารย์โคเวอร์ณตอนนี้นะครับมาจากคลาวโซไลนั่นเองนะครับคลาวโซไลเนี่ยหรือเป็นที่รู้จักกันในดาบแสงนะครับในตำนานแห่งเทพกรีกนั่นเองนะครับและรวมถึงไอริสนะครับของสกอตแลนด์ด้วยมันเป็นหนึ่งในอาวุธสังหารเทพนะครับผมในตำนานคุรัวด้วยนะครับมันเป็นหนึ่งในการอ่านนะครับคำว่าคลาวในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับและรวมถึงอีกหนึ่งผลลัพธ์นะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่สองเนี่ยก็คือคุรัว Phantom Memory นะครับผมซึ่งผลลัพธ์นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในซีรีส์อนิเมะนะครับไซไฟญี่ปุ่นนะครับเกี่ยวกับการวิจัยพลังงานทางเลือกนั่นเองนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่สามเลยคือคูเรานะครับแปลว่าขนมหวานนะครับคล้ายกับคัสตาร์ดบราซิลนั่นเองนะครับผมคุรัวเองเนี่ยอ่านว่า ห้าสิบห้านะครับซึ่งหมายความว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือกินนะครับผมหรือวงเล็บว่าหมาป่าล้มนั่นเองนะครับแล้วก็สองเนี่ยอยู่ในจุดที่รับการโจมตีนั่นเองนะครับคุรัวเนี่ยสามารถสะกดออกมาเป็นโครได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งแปลว่าอีกาอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้คนที่เขาปล่อยตัวเต็มมานี้เนี่ยสรุปได้ว่านามสกุลหรือว่าชื่อของอาจารย์โคเวอร์เนี่ยไม่ว่าจะใส่เป็นคลาวนะครับหรือว่าเป็นคุรัวนะครับหรือว่าโครนะครับที่แปลว่าอีกาหรือว่าคูเรานะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับอันนี้คือฉบับนะครับผมบันทึกของการที่เขารวบรวมมาว่าเออนามสกุลไหนถึงจะเหมาะกับทางด้านตัวของอาจารย์โคเวอร์นะครับผมแต่จริงๆแล้วก็มันจะมีสี่ตัวนี้แหละที่เขามองว่าจะใส่แบบไหนเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าคนไทยเราใส่เป็นคาวก็คาวไปนะครับอันนี้เราแค่เอาความรู้มาให้ฟังกันเฉยๆนะครับมีความรู้ไปอีกนะครับปกติไร้สาระอย่างเดียวเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับมันเป็นการย้อนอดีตนะหลังจากที่เวก้าพังกับโคเวอร์แยกทางกันแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับใน พังฮาศาสนะตอนนั้นเองเนี่ยคือซีซ่าเนี่ยมันได้พูดออกมานะครับว่าเออคุณได้ยินไหมดรเวกาพังบัตเตอร์คอเนี่ยถูกเรียกไปที่โอฮาร่านะครับผมในเวสต์บลูด้วยแหละโอ้โหฉันเนี่ยหวังว่าจะได้เห็นมันนะการทำลายล้างครั้งใหญ่นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าในที่สุดแล้วพวกเขาเนี่ยก็กล่าวหาโคเวอร์นักโบราณคดีคนนั้นแล้วชูโรชูโรชูโรหลังจากเหตุการณ์นี้จะไม่มีใครอีกแล้วที่ค้นคว้าเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเป็นตัวอย่างได้เลยนะเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นการย้อนอดีตอีกแล้วนะครับหรือว่า flashback นั่นแหละซึ่งก็ได้มีการพูดว่าได้โปรดเถอะเวกาพังนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นนะครับทางด้านตัวของซีซ่าเนี่ยพูดขึ้นมาอีกนะครับว่าผู้ที่เหลือรอดอยู่เนี่ยก็มีอยู่คนนึงนะดูเหมือนจะเป็นเด็กคนนึงนั่นแหละซึ่งมันก็จะเป็น flashback อีกหนึ่งครั้งนะครับผมที่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าน่าจะมีเวลาเพียงพอสำหรับคุณที่จะหลบหนีนะโคเวอร์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัวของ flashback ที่เราจะได้เห็นกันในตอน หนึ่งพันหกสิบหก นั่นเองนะครับที่ตัวของอาจารย์แกไปดูที่สถานที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นพวกกองหนังสือที่อยู่ในแอ่งน้ำนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเวกาพังเองเนี่ยก็พูดออกมาทั้งน้ำตานะครับว่านายเนี่ยอยากจะบอกฉันว่าพวกนายทุกคนเนี่ยเสียสละชีวิตเพื่อทิ้งหนังสือเหล่านี้ไว้ให้คนรุ่นต่อไปใช่ไหมโง่ขนาดไหนกันเนี่ยใครในโลกกันที่จะมีความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดงานวิจัยทั้งหมดของนายนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับทางด้านเวกาพังเองเนี่ยก็กำลังพูดออกอากาศอยู่ใช่ไหมมีคนเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าฉันเนี่ยได้ยินเสียงจากอดีตนั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ถูกสืบทอดโดยผู้ชนะเสียงของผู้พ่ายแพ้ที่จมลงนั้นเนี่ยแผ่วเบามากแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการเสียสละความจริงที่ถูกค้นพบนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นเซฟขาแดงนะครับแล้วก็แพตตี้ที่ภัตตาคารบาลาติเอด้วยนะครับรวมถึงเตกิล่าวูฟนะครับที่ผู้คุมเนี่ยกำลังเฆี่ยนตีนักโทษนั่นเองนะครับทางด้านโรบินที่ฟังการประกาศนี้อยู่เนี่ยก็ถึงกับปิดหน้าปิดตาเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดมาอีกทางนึงนะครับการถ่ายทอดของเวก้าพังเนี่ยก็กระจายไปทั่วโลกใช่ไหมอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้โซโลเนี่ยได้พูดขึ้นมาในฉากนี้ว่าเฮ้ยนายเนี่ยกำลังรออะไรอยู่รีบๆทะยานไปได้แล้วนะครับผมหรือว่ารีบๆใช้ Cooler Bird เนี่ยได้แล้วนะครับลิลิธเนี่ยบอกไม่ได้นะเรายังทำแบบนั้นไม่ได้โซโลก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมล่ะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ห้าผู้เฒ่านั่นเนี่ยมันก็จะกลับมาโจมตีครั้งนะนะลิลิธเนี่ยก็เลยอธิบายไปนะครับว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะแต่ยังไงเนี่ยก็ไม่ได้เด็ดขาดเลยฉันเนี่ยเข้าใจว่าเรือลำนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เร่งความเร็วที่ทำให้เราเนี่ยสามารถบินไปได้ไกลถึงหนึ่งกิโลเมตรแต่ถ้าเขาลดความเร็วในการวิ่งลงสักเล็กน้อยระยะการฉายภาพแนวนอนเนี่ยก็จะสั้นลงลมพัดไปทางทิศเหนือลมพัดจะลดพลังการยกลงหากการคำนวณของฉันถูกต้องนะเรือลำนี้ไม่สามารถไปถึงทะเลได้อย่างแน่นอนและจะได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลเว้นแต่ว่านายเนี่ยจะหยุดยั้งไอ้แก่นั่นเนี่ยไม่ให้มายุ่งกับเรื่องนี้ได้นะครับผมซึ่งตัวของลิลิธเนี่ยก็ไม่ยอมท่าเดียวเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมทุกคนเนี่ยต่างตกใจโซโลเองเนี่ยถึงกับฮะเลยนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นแอตลาสเนี่ยโผล่ออกมานะครับในขณะที่วินาซึจูโร่เองเนี่ยก็กำลังวิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับแอตลาสเนี่ยโผล่มาได้ก็ซัดเข้าไปใส่หัวของลิลิธเลยนะครับมันทำให้อูซอปเองเนี่ยตกใจ นะครับและถามแอตลาสไปว่าเฮ้ยแอตลาสคุณทำอะไรลิลิตน่ะซึ่งแอตลาสแอตลาสเนี่ยก็หันมาหัวเราะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าแอตลาสเนี่ยจะได้บอกว่าได้โปรดดูแลลิลิตด้วยนะทุกคนเองเนี่ยก็ต่างตกใจนะครับแอตลาสเองเนี่ยก็เลยบอกว่าออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันเนี่ยจะจัดการอุปสรรคของพวกนายให้เองนะครับผมซึ่งอูซอฟเองเนี่ยก็ต่างถามว่าเอ้านั่นมันหมายความว่ายังไงนะครับยอร์กเองเนี่ยก็ได้พูดออกมาในตอนนี้เหมือนกันนะครับเหมือนจะสัมผัสได้ว่าการเข้าถึงนะครับผมทางด้าน Punk Record ของลิลิตเนี่ยถูกตัดขาดไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่แอตลาสคนเดียวนะครับซึ่งตัวของนามิและโซโลเนี่ยต่างอุ้มลิลิตเข้าไปข้างในนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นวินาซึจูโร่เองเนี่ยก็วิ่งมาด้วยความเร็วใช่ไหมแอตลาสมันก็บินออกจากเรือออกมานะครับซึ่งโซโลเนี่ยก็เข้าใจนะครับในสิ่งที่แอตลาสพูดแต่ทางด้านอูซอฟเองเนี่ยยังคงงงนะครับแล้วก็ถามว่าแอตลาสบอกเหตุผลของนายมาหน่อยเถอะจินเบเองเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาละพวกเราเนี่ยไปกันเถอะชอปเปอร์เองเนี่ยก็ยังคงไม่เข้าใจจินเบนะครับว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจเร็วแบบนี้ใช่ไหมจินเบเองก็เลยได้สวนกลับมาว่าถ้าเราตัดสินใจช้าเนี่ยเราจะเสียใจกับมันอย่างแน่นอนนะครับโซโลก็เลยบอกว่าลงมือเลยบุ๊กนะครับบุ๊กเองเนี่ยก็รับทราบนะครับจากคำสั่งที่โซโลพูดนั่นเองนะครับคือพร้อมใช้คูเดอร์เบิร์ดนั่นเองซึ่งตัวของแอตลาสเนี่ยคือพุ่งเข้าเผชิญหน้ากับวีนัสจูโร่เลยนะครับหลังจากนั้นแอตลาสเนี่ยก็เข้าถึงตัวใช่ไหมแต่ก็โดนฟันแขนขาดไปข้างหนึ่งนะครับแต่แอตลาสเนี่ยก็ใช้รองเท้าที่มันลอยได้ของเขาเนี่ยพาวีนัสจูโร่บินไปนะครับด้วยแรงเจ็ตนั่นเองนะครับผมซึ่งการประกาศของเวก้าพังเนี่ยก็ยังคงพูดต่อว่าขออธิษฐานว่าการออกอากาศนี้เนี่ยได้รับการถ่ายทอดอย่างปลอดภัยจนถึงขณะนี้ด้วยเถิดนะครับผมซึ่งทางด้านพวกทหารเรือนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างกับแบบว่าก็อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะครับเป็นกบเลยนะครับผมทหารเรือเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมซึ่งมันก็เป็นพลเรือโทฮาวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเขาเลยบอกว่ามีทั้งหมูป่ายักษ์งูนะครับมันเรียกไอจูปิเตอร์ว่างูนะแล้วก็นกยักษ์แล้วก็หุ่นยนต์อีกซึ่งตัวของฮาวเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้หรอกนะไม่มีใครบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยลูฟี่เองเนี่ยก็เลยบอกว่าหุ่นยนต์ยักษ์นะครับผมซึ่งณตอนนั้นเองนะครับมันทำให้พวกเรือเอลบาฟเองเนี่ยต่างตกใจนะครับที่เห็นหุ่นยนต์ยักษ์นั้นใช่ไหมซึ่งตัวของพวกคนยักษ์เองเนี่ยก็เรียกแหละว่ายักษ์โลหะอะไรประมาณนี้นะครับเอเมสก็ได้พูดออกมาว่าจอยบอยผมดีใจจังได้เจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งซึ่งลูฟี่มันก็หันไปหันมาแบบว่ามึงคุยกับใครเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอเมสก็เลยบอกว่าผมเนี่ยกำลังพูดถึงคุณอยู่นั่นเองแล้วก็มีการแบบว่าตบมือเหมือนเป็นฉากตบมุกตลกนะครับที่พวกอุซอปชอบตบกับลูฟี่แบบเอาหลังมือ cut back มาอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับการประกาศของเวก้าพังเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับโดยที่เวก้าพังเนี่ยพูดขึ้นมาว่าการได้ยินเรื่องราวฝ่ายเดียวนะครับผมเกี่ยวกับความขัดแย้งเมื่อ เก้าร้อย ปีก่อนนั้นเนี่ยค่อนข้างโง่เขลานะครับแล้วก็จะตัดมาเอเมสที่ได้พูดกับลูฟี่ว่าเอาเลยศัตรูของพวกคุณเนี่ยก็คือศัตรูของฉันด้วยฉันเนี่ยมีความสุขมากเลยนะฉันเนี่ยสามารถต่อสู้เพื่อประโยชน์ของคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะจอยบอยนะครับผมหลังจากที่เอเมสมันพูดแบบนี้นะครับลูฟี่ก็ยิ้มเลยนะครับแล้วก็บอกว่าสุดยอดมากคุณพูดได้ด้วยนะครับหลังจากที่ตัวของลูฟี่พูดแบบนี้ใช่ไหมตัวของเอเมสเขาก็ได้พูดต่อนะครับหลังจากที่ได้ยินลูฟี่พูดแบบนี้นะครับตัวของเอเมสเนี่ยเขาได้บอกว่า จอยบอยตกอยู่ในอันตรายผมจะต้องปกป้องเขาให้ได้ซึ่งทางด้านวอลคิวลี่เองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกันมาว่าถ้าเรานั้นเนี่ยไม่กระทืบสิ่งนี้ให้เละเป็นชิ้นๆแล้วก็จูปิเตอร์ก็เลยได้พูดต่อนะเราก็จะไม่สามารถหยุดการประกาศของเวกาพังได้หลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่ดอลลี่นะครับที่เขาเนี่ยสั่งให้ลูกเรือนะครับผมแล่นเรือออกทันทีเลยนะครับเพราะว่าณตอนนั้นเองเนี่ยมันก็พร้อมแล้วใช่ไหมเพราะว่าเอเมสเนี่ยมันไปขวางไอ้สองตัวนี้ให้นะครับโบกี้เนี่ยก็เลยบอกว่านั่นคือพันธมิตรเราใช่ไหมหมวกฟางนะครับตัวของลูฟี่เองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะแต่มันบอกว่ามันจะปกป้องผู้ชายที่ชื่อจอยบอยอะไรเนี่ยแหละฉันก็สงสัยว่านั่นเนี่ยคือใครนะครับคุณลุงโบกี้เองเนี่ยเขาเลยบอกว่ามันพูดเหรอฉันเนี่ยไม่เห็นได้ยินเลยนะหมวกฟางลูฟี่เองก็เลยบอกว่าเอ้าอย่างนั้นเหรอฉันเองเนี่ยได้ยินนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะตัดมาที่พลเรือโทบูเกตนะครับที่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่ามัวแต่นิ่งเฉยดิแล้วปล่อยให้มันหนีไปหรือยังไงยิงมันต่อไปนะครับพวกทหารเรือเนี่ยก็รับทราบนะครับจากคำสั่งที่บูเกตเนี่ยสั่งให้ทุกคนเนี่ยระดมยิงใส่เรือของกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์นั่นเองนะครับแล้วเราจะเห็นว่าอีกหน้านึงเนี่ยตัวของจูปิเตอร์พุ่งมาโจมตีนะครับผมใส่ทางด้านตัวของเอเมดนั่นเองซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยการประกาศของเวก้าพังเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับโดยพูดออกมาว่าประวัติศาสตร์จะต้องดูแบบพหุภาคีนะครับฉันหวังว่าฉันเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นนะครับแต่ก็มีคนที่หยุดไม่ได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตัวของเอเมดเนี่ยก็เหมือนจะใช้ทางด้านแบบว่า rocket punch อะไรทำนองเนี้ยคือเอามือมาเหมือนจะปล่อยมือไปใส่ทางด้านจูปิเตอร์นะครับมันจึงทำให้ซันจิแฟรงกี้นะครับผมต่างก็รู้สึกดีใจและพูดขึ้นมาว่ามันสร้างจุดยืนมันเนี่ยกำลังจุดไฟอะไรบางอย่างนะครับเอเมดเองเนี่ยพอทำแบบนี้ใช่ไหมจูปิเตอร์เองเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจูปิเตอร์เองเนี่ยกัดเข้าไปที่แขนซ้ายของเอเมดนั่นเองนะครับแต่เอเมดใช้แขนขวาเนี่ยยันหน้าจูปิเตอร์เอาไว้ได้นะครับซึ่งณตรงนี้มันทำให้เอเมดเนี่ยหายไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับพวกคนยักษ์เองเนี่ยต่างเรียกตัวของเอเมดนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยระวังนะหุ่นยนต์ลูฟี่เองก็พูดแบบนั้นเหมือนกันนะครับแฟรงกี้ก็เลยบอกว่าอาวุธเมื่อ เก้าร้อย ปีที่แล้วเขาคงใช้มันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับทางด้านเซนเจกาเซียแซคเทิลเองเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยปีเตอร์เรียกเรียกกันห้วนๆเลยนะจูปิเตอร์ไม่เรียกแล้วเรียกว่าเฮ้ยปีเตอร์อดทนไว้และแดกมันเข้าไปไม่งั้นเนี่ยการออกอากาศเนี่ยก็จะไม่หยุดนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของเซนเจกาเซียเนี่ยมันก็กระโดดขึ้นไปบนเรือของเอลบาร์นะครับคือกระโดดผ่านหลังจูปิเตอร์เข้าไปเลยซึ่งตัวของเจกาเซียเองเนี่ยมันได้บอกว่าฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปได้หรอกนะบอนนี่คุมะซึ่งทางด้านตัวของคนยักษ์เองเนี่ยต่างตกใจนะครับซันจิเองเนี่ยก็ได้เห็นนะครับทางด้านเรือเท้าสั้นซันนี่ที่ลอยมาพอดีเลยนะครับซันจิก็เลยเรียกว่าเอ้านั่นมันซันนี่นี่หว่าต่อมานะครับโซโลเนี่ยก็เลยตะโกนมานะครับว่าเกาะไว้เรากำลังจะตกลงไปแล้วนามิเองเนี่ยก็เลยบอกเราเนี่ยจะทำสำเร็จแล้วใช่ไหมนะครับผมทางด้านวีนาซิจูโร่เองเนี่ยณเวลานี้เขาได้พูดออกมาว่าคิดจะเสียสละตัวเองอย่างนั้นเหรอซึ่งตัวของแอตลาสเองเนี่ยที่ตอนนี้นะครับมั่วนิ่มอยู่กับวีนาซิจูโร่อยู่นะครับคือสอยกันบนอากาศนั่นแหละใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่นะอย่าพูดแบบนั้นดิฉันขอเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการบริการดีกว่านะครับแล้วก็ระเบิดไปนั่นเองนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยต่างก็แบบดีใจใช่ไหมที่ได้เห็นพวกพ้องเนี่ยมาถึงในจุดที่นัดหมายนะครับหลังจากนั้นการประกาศของเวกาพังเนี่ยก็เลยบอกว่าเมื่อ ยี่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วโกดีโรเจอร์นะครับผมซึ่งแน่นอนกลุ่มลูฟี่เองเนี่ยก็เลยบอกว่าเราเนี่ยกำลังจะไปทะเลกันแล้วนะครับการประกาศของเวก้าพังก็เลยพูดต่อว่าได้สร้างความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับในการเดินเรือรอบโลกหรือว่าการเดินทางรอบโลกนั่นเองนะครับอูซอฟเองเนี่ยก็เลยพูดมาว่านายเนี่ยจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะแอตลาสนะครับเพราะว่าพอการระเบิดครั้งนั้นเนี่ยคือพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่อยู่ในเรือซันนี่เนี่ยเห็นด้วยใช่ไหมการประกาศของเวก้าพังก็เลยได้พูดต่อว่าและเขาเนี่ยคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมหรือว่าได้รับรู้เกี่ยวกับการประกาศของเวก้าพังทั้งหมดเนี่ยแหละซึ่งตัวของยอร์กเองเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับในขณะนั้นว่าตอนนี้ไม่มีแอตลาสอีกต่อไปดังนั้นเนี่ยฉันเองก็เป็นด็อกเตอร์เวก้าพังคนเดียวที่เหลือรอดนะครับแล้วก็หัวเราะกากออกมาเลยนะสำหรับตัวของยอร์กนะครับและเราจะเห็นว่าการระเบิดครั้งนี้มันทำให้วินาซึจูโร่เนี่ยหัวแหว่งไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งวินาซึจูโร่เองเนี่ยมันก็เลยสวนกันมาว่าไม่มันยังไม่จบหรอกนะซึ่งตัวของเจกาเซียก็เลยบอกว่าไอตัวของสเตลล่าหัวแข็งที่ยังพูดพร่ำไม่หยุดเนี่ยจูปิเตอร์ก็เลยบอกว่าแต่แน่นอนวอคิลี่ก็เลยได้พูดมานะครับว่าเราจะต้องหยุดมันให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมเอเมดเองเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้ที่รักโอ้ที่รักฉันจะกลายเป็นสนิมแล้วฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยคือเวลาที่เหมาะสมแล้วฉันควรจะใช้มันหรือไม่จอยบอยซึ่งการประกาศของเวก้าพังก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าเสียงที่บริสุทธิ์ที่สุดในอดีตหรืออีกในหนึ่งฉันคิดว่าฉันเนี่ยแน่ใจว่าทุกคนเนี่ยคงสังเกตเห็นมันแล้วแต่นี่คือวิธีที่ฉันเนี่ยจะสรุปอนาคตนะครับผมแล้วก็จบนะครับผมหมายเหตุเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของเวก้าพังเองเนี่ยจะพูดถึงเรื่องอนาคตนั่นเองนะครับและเราจะเห็นนะครับทางด้านคุกนะครับผมอิมเพลดาวเนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับชื่อของโรเจอร์นะครับที่ทุกคนเนี่ยต่างตกใจว่าเอ้าเฮ้ยโรเจอร์เนี่ยมันคือโกโรเจอร์ไม่ใช่หรอแล้วทำไมไอเนี่ยมันพูดว่าโกดีล่ะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็คือจบไปนะครับสำหรับในตอนนี้นี่ก็คือตัวเต็มของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าเสียงมันดูแปลกๆหรือว่าฟังจุดไหนไม่ชัดเนี่ยขออภัยอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวประเด็นอื่นๆเนี่ยเราคุยกันต่อนะครับที่หลังกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วไปเว้ยแล้วก็ถ้าใครติดตามเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับก็สามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลย